ทุกคนมากินมะม่วงเบา พอดีพี่สาว อยู่ข้างในในซอย เพิ่นได้บักม่วงเบาเรือนเพิ่นมีบักม่วงเบาเนาะ เพิ่นก็ตำเมี่ยงมาให้พร้อม ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อย ที่เอาบักม่วงเบากับเมี่ยง มาส่ง น้อง ให้ได้ชิมรสชาติความแซ่บ ของเมี่ยงอากาศร้อนร้อนนี่เนาะ กินกินเมี่ยง กับหมากม่วงเบา อืม โอ้ยน้ำลายแตก บ่ทันได้กินน้ำลายแตกก่อนนะ อืม สุดยอดเลย อืม พอหามาปลูกไว้อยู่พี่น้อง หมากม่วงชนิดนี้ ดีคัก เข้ากันกับเมี่ยงปานหยัง เมี่ยงเมี่ยงสิงไค ภาษาไทยก็คือตะไคร้ ภาษาลาวเราก็เอิ้นสิงไคเนาะนี่ อืม นัว ความนัวบังเกิด อืม อืม มะม่วงเบา เลียไม้เลียมือแล้วพี่น้อง แซ่บหลาย ไปหามากินเด้อเจ้า ผู้ใดอยาก แซ่บขนาด แซ่บคักแซ่บคัก อืม อืม มาประชุมมื้อเช้า พ้อกันเลยคุยกัน เรื่อง มะม่วงเบา เพิ่นก็เลยไปจัดมาให้ จัดมาสองถุง แบ่งให้ป้าเรือนตรงข้ามไปถุงหนึ่ง มานี่ถุงหนึ่ง อย่างแซ่บ อืม แซ่บขนาด เด้อเมี่ยงเมี่ยงสิงไคเพิ่นตำแบบ ได้รสชาติพอดีเลยพี่น้อง บ่เผ็ดบ่เค็ม แบบแซ่บๆเลย อืม อืม กินคนเดียว มันสิมีเม็ด จำได้ว่า ไปเที่ยวงานช้าง ไปซื้อเขา เจ็ดหน่วยนี่มั้งห้าสิบบาท ส่ำนี้สิบ่ว่า ร้อยหนึ่งตินี่ อืม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หน่วยนี้มันหน่วยใหญ่ แต่บ่รู้ว่า ต่อไปมันสิ มันสิสุกบ่ เขากินสุกกันบ่บักม่วงนี่เนาะ บ่เคย หรือว่าเขาไว้ถ้ากินแต่ดิบจั่งซี้ ถ้าแม่นปลูกได้ออกช่วง แรกแรกเนาะ ช่วงเดือนพฤศจิกานี่ โอ้ย ได้ราคามีราคาเด้อบักม่วง เยี่ยม แซ่บนัวแซ่บนัว แซ่บคัก อืม อืม พากินแบบยาวๆไปเลย พี่น้อง โอ้ยคำใหญ่โพด มา กินนำกันเด้อ อืม